เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ค่ะมาดูดวงรายวันกันนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์คะต้องบอกว่าการงานวันนี้ของคุณเรียกว่าเด่นมากเลยนะคะเด่นมากเลยมันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณสามารถที่จะเหมือนกับว่าพลิกแพลงแก้ไขปัญหาการดูแลงานของคุณได้เช่นกันนะคะแต่ก็ต้องเตือนไว้นิดนึงนะคะอาจจะมีคนที่จะขโมยผลงานของคุณได้เช่นกันนะคะแต่เชื่อเถอะค่ะคนที่เป็น King of Wands สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะแล้วเสน่ห์ของคุณเลยนะคะสิ่งที่ดีมากๆนะถ้าคุณต้องเดินทางไปข้างไหนข้างนอกนะคะคุณจะมีคนเป็นคนที่แบกรับแบบว่ามีภาระหน้าที่แล้วดูแลอย่างดีนะคะคุณมีความใส่ใจในการทำงานอย่างดีนะคะยิ่งเดินทางยิ่งโชคดีนะคะ